โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้าใหม่นะครับเพื่อนๆ อ่า มีใครได้ของอะไรดีๆบ้างครับผมนี่หมดเพชรไป เยอะอยู่นะก็ไม่ได้อะไรดีๆนะครับแล้วก็อะไรนะครับโอ้โหสุ่มแล้วสุ่มอีกสุ่มแล้วสุ่มอีกมันเหมือนมันมาเพื่อย่อยอะไรเลยนะทุกคน นะครับก็วันนี้ก็ตลาดคึกคักนะครับ ของใหม่มาของเก่าก็ต้องไปใช่ไหมทุกคนอ่ะแต่ว่าวันนี้นี่ครับผมก็สุ่มได้นะครับ นี่ฮะ TAREMI ครับ ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ฝึกไปที่ห้าเนาะยังไม่ได้ตีบวกนะครับลองดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ดนะทุกคน ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับถนัดเท้าขวาเนาะ ซ้ายสี่นะ ขวาห้าซ้ายสี่ครับจากยีหร่านนะพลังงานให้มา สี่ดาวครึ่งนะครับให้มาเยอะเลยถ้าดูจากตรงนี้ก็ เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ อ่าถ้า skill นะครับสี่ดาวด้วยนะครับ มาดูไส้ในกันครับ ความเร็วการวิ่งนะครับอู้อยู่เก้าสิบสี่เลยนะ ความเร็วการวิ่งเก้าสิบสองนะครับอันนี้ก็คือ ขนาดแค่ ฝึกไปห้านะครับดูจากตรงนี้ดูดีเลยทีเดียวนะการควบคุมลูกบอลนะครับหนึ่งร้อยแล้วก็การทำประตูเก้าสิบเก้านะครับพลังยิง หกสิบหกเอ้ยเก้าสิบหกนะครับควบคุมตำแหน่งเก้าสิบหกโอ้โหดีมากนะครับ อืม โหม่งเก้าสิบกระโดดเก้าสิบถือว่าโอเคความแข็งแรงดีเลยนะเนี่ยเก้าสิบนะครับ เนาะถ้าอัพเป็นเม็ดไอ้นี่น่าจะเก่งนะครับเดี๋ยวมาดู พลังแฝงครับเหนือชั้นแล้วก็ playmaker นะ อืม เหนือชั้นแล้วก็ playmaker งั้นหรอ เกมบุกกลาง เกมรับก็กลางนะครับ อืม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ มาเดี๋ยววันนี้ลงแรงเลยแล้วกันนะครับ มาฮะ กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไต่แรงหน่อยนะเอา ให้มันถึงแรงแชมเปี้ยนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันใกล้รีแล้วเนาะแต้มนะครับเดี๋ยวต้องจริงจังกันหน่อยแล้วนะ มาครับ เห็นเดินมาไกลๆก็มีกุลิตแล้วนะ นี่ครับ TAREMI ครับมาดูว่าเป็นยังไงนะก็มีฝั่งเขาโนนานินโย โหตอเลสเอาเรื่องว่ะเฮ้ย ไหวหรือเปล่านะครับทุกคนมาดูกัน มาครับเมล่า สมอต้า ยังไงครับ มีเอร่าเปเล่ฮะ ไปที่โอไวรัน TAREMI เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห ไม่เข้าเฉยเลยว่ะ โอ้โห เกือบนะครับถือว่ามาดี มาดีมาดีมงเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห สลิบาบงออกนะครับ แหมน่าเสียดายนะ อื้อหือยิงไม่เข้าอ่ะ มาสวยแล้วนะมาสวยแล้วนะ เดี๋ยวจะแบบเล่นแบบไม่อวยแล้วกันนะทุกคน เล่นเกมดูเกมเดียวด้วยนะครับ ยิงได้ก็ยิงยิงไม่ได้ก็ตามนั้นแล้วกัน เดี๋ยวจะโอ้โหรีวิวตัวไหนเก่งทุกตัวเลยนะครับ ฟาวนะฮะ มาครับได้ฟรีคิกเล่นยังไงดีครับลูกนี้ โอ้โห พลาดเลย พลาดเลยครับ โอ้โห อย่างนี้ ไหวไหม ปล่อยเลยครับปล่อยเลย โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนี่ย ตัดสินใจไม่ถูกครับจะเอาซานเชสออกมาก็ กลัวจะ พลาดนะครับ แต่มันก็จริงๆมันก็ต้องกล้าเสี่ยงนะตะกี้เอา เรียบร้อยแล้วครับ สองลูกเร็วแท้ เนี่ยอื้อหือ โอ้โดนสองลูกเลยว่ะ อืมเซฟแรกนะเอ้ย ทีแรกเซฟได้เลยนะทุกคน แต่เซฟที่สองไม่ได้นะครับ มาครับ TAREMI จ่ายหน่อย อือหือ โดนเขาออกครับโดนนำสองลูกจะไหวไหมครับ อย่างนี้จะไหวไหมครับ ไป TAREMI อุ้ย อุ้ยโอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน เฮ้ยมาอีกแล้ว เออสวย ข้ามแกนมา ตอกส้น ม้วน ส่งกลับมง เอาละมึงทีนี้ เรียบร้อยครับเฮ้ย ได้อยู่นะทุกคนมาอยู่นะ เออไม่มีพลังแฝงเอ่อโหม่งนะฮะ แต่เปิดมา สวยเกินนะครับแล้วก็โหม่งนะฮะเรียบร้อยเลยครับ เฮ้ยได้อยู่คุณผู้ชม ครับทดสี่นาทีฮะ อือหือ มาครับ ครึ่งหลังนะครับ มาได้หนึ่งเม็ด เฮ้ยโอ้โหน่าสนใจนะครับ เผื่อใครอยากเล่นนะมาดูก่อนนะครับ จะได้ตัดสินใจถูกนะครับ เพราะเวลาอัพไปแล้วนะครับมันเสียดายอะไรนะ ถ้ามันไม่ใช่อะทุกคน ฟาวครับผม โอ้โหแล้วฟรีคิกระยะนี้ เฮ้ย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  นี่ครับ เสยกลับไปให้ด้วยแล้วโนนินโยซัดมา โอเคเวลาได้อยู่ครับไปแล้ว มาแล้วครับได้วิ่งแล้ว เอาดิวะเฮ้ย ถามจริง ถามจริงโอ้โหปล่อยหลุดอย่างนี้ เฮ้ย มานะวะ ไม่โม้อ่ะทุกคนไม่โม้อ่ะตัวบั๊ก เขาว่าตัวบั๊กนะฮะตัวโกงนะครับไม่ไม่โม้เฮ้ย ของแท้อยู่เด้อนี่ อือหือตีเสมอนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่นำแล้วนะ มาครับ ต่อเลสครับ ยังไง ตายตอนจบหรือเปล่า โอ้โหตอกส้น นายแน่มาก โอ้โหยิงแบบนี้ไปยิงมาอีกสิบลูกไอ้หนุ่ม มาครับ บอลถึงด้วย มาครับ ขออีกลูกได้ไหม เอาละ เรียบร้อย เจ็ดเค เกมแรกเกมเดียวกดแฮตทริก ทำเป็นเล่นไปนะ โอ้โหแต่ผมแม่งมีโอไวรันแล้วดิ ยังไงดีครับจังหวะนี้จัดหน้าคู่เลยไหม วิ แฮตทริกว่ะแซงเฉยหรือว่า โอ้โห ทำเป็นเล่นไป ตัวตึงอิหร่าน จากภาคที่แล้วผมก็เคยเล่นนะทุกคนก็ มันก็โอเคเลยนะ TAREMI อ่ะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด ด้วยกำลังดีเลยนะครับ กำลังดีเลย อะไร ช้าเกินครับช้าเกินคิมินแจ นี่ไงเอา บอลหายไปเลยวะ อ้าว นี่เป็นไง โอ้โห เล่นแบบ นิ่งจัดอะทุกคน โดนพงโดนเพจไม่กลัวนะครับ โอ้โห พอเลยจบเลยนะฮะ เกมเดียวพอนะ TAREMI นะ เดี๋ยวเกมที่สองยิงไม่ได้ หยอกๆนะครับ ใครชอบตัวนี้ก็ไปจัดได้นะครับ ผมมองดูว่าน่าสนใจอยู่ แต่ว่า ก็อาจจะถ้าเล่นหน้าเดี่ยวนะ ผมคิดว่าน่าจะลงต่ำเกินไปนะ บางที โอ้ แล้วใครมาแว้นนะฮะตอนนี้ อาจจะลงต่ำเกินไป มันเลยเหมือนไม่มีกองหน้านะ ผมคิดว่าน่าจะเล่นหน้าคู่น่าจะเหมาะนะครับสำหรับ TAREMI เนาะ หรือว่าใครที่เล่นเม็ดส้มเม็ดแดงอะไรอยู่แล้วนะครับ รีวิวผมด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกด้วย โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ หรือว่า โอ้โห กากนี่หว่า <laughs> อะไรนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ เออ คลิปนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ